วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ 007 Sport
007 Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างนาโปลีพบกับลิเวอร์พูลแข่งขันกันที่เวลาตี 2ราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบลูก เจ้าบ้านนาโปลีฟอร์มยังดีต่อเนื่องนะครับแม้ว่านั้นล่าสุดต้องไปเยือนลาซิโอก็ยังเก็บ3แต้มกลับมาได้ก่อนหน้านั้นทั้งเหย้าและเยือนเสมอทั้ง2เกมแต่โดยรวมชนะ3เสมอ2จาก5เกมหลังสุดในลีกเนี่ยรั้งอันดับที่2มองที่เกมเหย้าก็ยังพลาดยากนะครับมีชนะ2เสมอ3ทั้งฝั่งยอดทีมหงแดงลิเวอร์พูลฟอร์มหายไปหลายเกมเกมนี้บุกไปเยือนคงจะเก็บ3แต้มกลับมาได้ยากอยู่นะครับในลีกเนี่ยรั้งอันดับที่7ผลงาน3เกมหลังยังไม่แพ้แต่ว่าล่าสุดบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันแบบไร้สกอร์ 0-0 มองที่เกมเยือนแล้วก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ5เกมหลังเอาชนะได้แค่เกมเดียวมองแล้วเจ้าบ้านก็ทำผลงานได้ดีไม่น่าจะถึงกับแพ้และมีลุ้นพลิกเข้าป้ายอีกด้วยนะครับสกอร์ที่คาด 1-1 รองนาโปลีความมั่นใจ8เต็ม10คู่ที่2อินเตอร์มิลานพบกับบาเยิร์นมิวนิกแข่งขันกันที่เวลาตี 2ราคาต่อรองเปิดมาที่บาเยิร์นมิวนิกต่อครึ่งลูกขุมกำลังของเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานยังทำสกอร์ได้ต่อเนื่องที่มีชนะกับแพ้ใน5เกมหลังแต่ก็ชนะมากกว่าแพ้อยู่แล้วเกมนี้จะเล่นในถิ่นซานซิโร่รับการมาเยือนของทีมดังของเมืองเบียร์กับผลงานในบ้านก็ยังพลาดยากนะครับมีแพ้บียาร์เรอัลเพียงแค่เกมเดียว2-4ที่เป็นรายการกระชับมิตรแต่ก็ยังยิงได้ถึง2เม็ดส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต้องชนะสถานเดียวกับแต้มต่อในเกมนี้ผลงานก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับมีชนะ3เสมอ2ใน5เกมหลังแต่เกมเยือนก็ทำได้ดีนะครับมีชนะ4และเสมอ1ทำให้ต้องบุกมาเป็นฝ่ายต่อเพราะคู่แข่งเพิ่งแพ้มาในเกมล่าสุดมองว่าตัวผู้เล่นชุดนี้ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยังไม่ดีพอเท่ากับชุดก่อนหน้านี้ที่มีโรเบิร์ตเลฟานดอฟสกี้ยืนเป็นหน้าเป้าจบสกอร์และยังเป็นเกมบุกไปเยือนทีมระดับแชมป์อีกด้วยมองแล้วว่าน่าจะทำได้แค่เสมอเท่านั้นแหละครับสกอร์ที่คาด 2-2 รองอินเตอร์มิลานความมั่นใจ8เต็ม10
และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ